หืมอร่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยอิ่มจังเลย อิ่มจังเลยอ่ะไม่รู้จะเอาเศษขยะนี้ไปทิ้งที่ไหนดี ทิ้งเลยแล้วกัน
มีเศษขยะที่พอจะเอาไปรีไซเคิลเอาไปขายได้ตังค์ไหมนะมีอะไรไหมเนี่ยลองเช็คดูดีกว่าคัดขยะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ไม้ลูกชิ้นแทงมือ เออ
คุณคุณเป็นอะไรนะคุณ
พ่อหนุ่มลุงขอตังค์หน่อย
อย่ามาใกล้ผมลูก เราทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย หิวข้าวจังเลย ร้อนก็ร้อน
น้ำครับลุง
อะไรนะพ่อหนุ่ม
ผมขอโทษที่ทำไม่ดีกับลุงครับผมเห็นลุงกำลังเหนื่อยกำลังหิวผมเลยซื้อน้ำมาให้ครับ โอ้ไม่ต้องไหว้ครับลุง ไม่เป็นไรครับลุง
ขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
ครับผมไปแล้ว
เออ สดชื่น
อืมวันนี้ซื้อของมาเยอะเลยแต่ฉันไม่กลัวอ้วนหรอก ฉันจะกินเยอะๆเลย หืมอร่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยอิ่มจังเลย เอ้ยเอาไปทิ้งดีกว่า อิ่มจังเลยอ่ะไม่รู้จะเอาเศษขยะนี้ไปทิ้งที่ไหนดี นั่นไงถังขยะ อืม จะทิ้งดีไหมนะ ทิ้งเลยแล้วกัน
เฮ้ย ใครทิ้งอะไรไว้น่ะ มีเศษขยะที่พอจะเอาไปรีไซเคิลเอาไปขายได้ตังค์ไหมนะมีอะไรไหมเนี่ยลองเช็คดูดีกว่าคัดขยะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ไป ไม้ลูกชิ้นแทงมือ เออ เออ
คุณคุณเป็นอะไรนะคุณ
ตามหมอตำแยให้ผมหน่อย หมอหมอเรียกหมอสัตวแพทย์ให้ผมหน่อย
ไม่ใช่ ต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าเรียกรถฉุกเฉินสิคุณ แล้วมือคุณไปโดนอะไรมา
ผมโดนไม้ลูกชิ้นน่ะไม่รู้ใครทิ้งไม้ลูกชิ้นไว้เต็มเลยอ่ะทิ้งไม้ลูกชิ้นแบบไม่ดูตามาตาเรือเลยอ่ะไม่รัดถุงให้ดีดูสีมือผม
เออ ฉันเป็นคนทิ้งเองแหละ
ฮะคุณว่ายังไงนะ คุณรู้ไหม ว่าเวลาที่คุณจะทิ้งขยะอะไรอ่ะคุณต้องดูแลขยะตัวเองให้ดีมีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าคุณคิดจะทิ้งก็ทิ้งถ้าเป็นแบบไม้ลูกชิ้นน่ะคุณต้องห่อห่อมันให้ดีเผื่อมีคนไปเก็บแล้วมันเกิดอันตรายแบบผมแล้วก็ คุณจะซวยเอานะและพวกขยะที่เป็นสารเคมีน่ะกระป๋องสเปรย์อะไรที่เป็นสารเคมีน่ะคุณก็ต้องแยกประเภทมันให้ดีแยกขยะให้ดีเข้าใจไหมอืมสบอ
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าการทิ้งขยะมันจะเป็นโทษแบบนี้ ต่อไปนี้ฉันจะทิ้งอะไร ฉันจะคิดหน้าคิดหลัง ฉันจะคิดให้ดี ฉันจะไม่ทิ้งแบบนี้อีก มา เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลเอง
ไปเร็วไปเร็วอ้อ ทิ้งขยะก็ทิ้งให้มีวินัยรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทิ้งคัดแยกขยะให้เหมาะสม ของที่มีสารเคมีก็เอาใส่ขยะอันตรายของที่มีคมก็มัดใส่ถุงให้มิดชิดนะครับน้องๆ
ไม่รอเลยมีโกนหัวตัวนี้นี่ทิ้งมัน ไปจะเถอะไอ้มีดโกนหนวดชั่วแต่ไม่ใช่ไม่รอ
เฮ้ย ขยะเยอะเลยเว้ย ฮะ
คุณ เป็นอะไรคะ
ใครก็ไม่รู้ ทิ้งขยะแล้วไปเอามีดโกนไว้ดีๆอ่ะไม่ใส่ถุงพลาสติกให้ดีดูสิผมมาเก็บขยะ มีดบาดมือผมเลยอ่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บมากเลยหนูดูสิ
หูดูแผลสิ คุณรีบไปหาหมอเร็ว เดี๋ยวก็เป็นบาดทะยักซะหรอก
โอ้ยหนวดยาวแล้วเว้ย เห็นทีต้องโกนหนวดซะหน่อย บ้า ทำไมมันหล่อเหมือนพักซอจุนยังเลยวะเนี่ยมองข้างเนี้ยก็เหมือนพี่ติ๊กเจษฎาพร มองข้างซ้ายเหมือนณเดชน์คุกิมิยะเลยว่ะแต่พอมองตรงๆแล้วค่อมชวนชื่นชัดๆโธ่ ไม่รอเลยมีโกนหัวตัวนี้นี่ทิ้งมัน ไปจะเถอะไอ้มีดโกนหนวดชั่วแต่ไม่ใช่ไม่รอ ฮี
เป็นห่วงพวกเราจะค้าขายไม่ดีทำไงที่นี้ก็กู้หนี้ยืมสินทุกของพวกเราคือทุกของแผ่นดินไม่มีจะกินแล้วมันจะทำยังไงเลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย โอ้ขยะเยอะเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ขยะเยอะเลยเว้ย โอ้ โอ้ นี่มันมีดโกนนี่นะทำไมไม่ห่อถุงขยะให้ดีเนี่ย โอ้ย บาดมือหมดเลย ช่วยด้วย
คุณเป็นอะไรคะ
มีดโกนบาดมือผมอ่ะใครก็ไม่รู้ ทิ้งขยะแล้วไม่เอามีดโกนไว้ดีๆอ่ะไม่ใส่ถุงพลาสติกให้ดีดูสิผมมาเก็บขยะ มีดบาดมือผมเลยอ่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บมากเลยหนูดูสิ
หูดูแผลสิคุณรีบไปหาหมอเร็วเดี๋ยวก็เป็นบาดทะยักซะหรอก
ครับผม
คุณเป็นอะไรเหรอครับ
อะไรเหรอครับใครก็ไม่รู้อ่ะทิ้งขยะ แล้วไม่เอามีดโกนมัดไว้ให้ดีอ่ะดูสิ โดนมีดโกนบาดมือเลยคุณ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณใช่ไหมที่เป็นคนทิ้งใบมีดโกนใบนี้น่ะ บ้านคุณอยู่แถวนี้คนเดียวเลย คุณใช่ไหม
เออเออผมเองครับ ที่เป็นคนทิ้งใบมีดโกนใบนี้
นั่นไงทำไมคุณทำแบบนี้ ทำไมพวกของมีคมอะไรที่มีคมทำไมคุณไม่เก็บไว้ให้ดี
ทำไมคุณทำแบบนี้คุณไม่สงสารลุงเก็บขยะหรือไง
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เขามีโกนบาดมือก็เพราะคุณจำไว้นะถ้าคุณจะทิ้งขยะทิ้งของมีคมคุณจะต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกเก็บให้ดีๆใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว คนไม่ดี ที่ขยะไม่ได้วางเลยเดินเฉยแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ดี ไปไหนก็ไปเลย ไม่รัก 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 ไม่รัก
ไม่รักเลยเหรอ
ใช่ ลุงก็ไม่รัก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 
ผมขอโทษครับคราวหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีกเดี๋ยวค่ารักษาเดี๋ยวผมจะเป็นคนจ่ายเองครับขอให้คุณอย่าเอาเรื่องผมเลยผมขอโทษจริงๆเดี๋ยวผมจะจ่ายค่ารักษาคุณเองไปเถอะครับ
ไป
ไปผมแล้ว
ไป วู้ฮู้
หายเร็วๆนะ
เอาเร็วๆนะ
ป้าไปกันเถอะพ่อต้อมกลับจากตีไก่แล้ว ว้าย เฮ้ยแก้วที่ฉันซื้อมาใหม่ อืมวางไว้ตรงนี้แหละนะ
เฮ้ยคิดถูกแล้วที่มาแถวนี้ขยะเยอะเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ขยะแถวนี้ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ทำยังไงดี ลูกก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย เฮ้ย นี่ไงถังขยะ เฮ้ย ไม่มีของที่ขายได้เลยอ่ะ สวยแล้วแบบนี้ ต้องไปหาเก็บที่อื่น
หืม หนังสือเล่มนี้น่าสนุกจังเลย ทีนี้ก็เป็นตาของคุณบ้างแล้ว ทุ่มเท พยายาม และที่สำคัญคือยืดหยัดสู้ไม่ถอย ลุยเลยอย่ารอช้า จงสนุกกับมัน <coughs> ว้าย เฮ้ย แก้วที่ฉันซื้อมาใหม่ ต้องรีบทำความสะอาดซะแล้ว เราจะทิ้งไหนดีเนี่ย อืม เก็บใส่ถุงดำแล้วกัน นี่ ใส่ในถุงดำเลย อืม วางไว้ตรงนี้แหละนะ
เออเดินมาตั้งไกลแล้ว ไม่เห็นมีขยะเลยอ่ะเฮ้ย ฮ่า เฮ้ยขยะเยอะเลยเฮ้ยแต่ยังมีน้ำเหลือด้วยต้องเททิ้งซะแล้ว นี่ ได้แล้วหนึ่งแก้ว นี่ได้แล้วหนึ่งแก้ว <laughs> เฮ้ยคิดถูกแล้วที่มาแถวนี้ขยะเยอะเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเศษแก้วนี่นะ ใช่แน่ๆเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ โอ้เลือดออกหมดเลยช่วยผมด้วย ฮะคุณ
อ้าวคุณเป็นอะไรเหรอคะคุณ
มานี่เร็ว ผมโดนแก้วบาดนะ อยู่ในถุงขยะถุงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งแล้วไม่ ซ้อนถุงให้ดีไม่มัดปากถุงให้ดีอ่ะ
เออ ฉันนี่แหละที่เป็นคนทิ้งเศษขยะ เศษแก้วถุงนี้เอง
ฮะ คุณใช่ไหมที่ทิ้งเศษขยะเศษแก้วโดยไม่ปิดปากถุงให้ดี ไม่ระมัดระวังแบบนี้จ่ายค่ารักษามาเลยนะ
อะไรนะ แค่นี้ถึงกับต้องเรียกค่าเสียหายเลยเหรอ
ดูสิ นิ้วผมโดนเศษแก้วของคุณบาดนะ
แพ้แบบนี้คุณทำเองหรือเปล่า
ฮะไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอนี่ดูแผลดิ
เอ๊ะ แผลแค่เนี้ย คุณทำเองหรือเปล่า ไม่ใช่จะทำเพื่อเอาเงินจากฉันหรอกนะ แผลแบบเนี้ยใช่เศษแก้วของฉันหรือเปล่า
คุณหาว่าผมหลอกลวงอย่างนั้นเหรอคุณหาว่าผมโกหกอย่างนั้นเหรอนี่ นี่ไง เหมือนกับทุกนิ้วแล้วเห็นไหม คุณรู้ไหมว่าเศษแก้วน่ะมันคมแค่ไหน ถ้าคนอื่นมาจับ โดยที่คุณไม่ระมัดระวังให้ดีเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คุณดูสิ แผลนี้ มันมาจากเศษแก้วของคุณเห็นไหม ผมไม่ได้โกหกถ้าคุณจะทิ้งเศษขยะแล้วก็ทิ้งพวกเศษแก้วหรือใบมีดหรืออะไรที่เป็นของมีคมเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นก็ตามคุณต้องห่อถุงให้ดีเข้าใจไหมเผื่อมีคนมาเก็บแล้วจะเป็นแบบผมเนี่ย
หูใช่แผลจากเศษแก้วจริงๆด้วย ฉันขอโทษนะ ฉันไม่นึกเลย ว่าฉันจะทิ้งเศษขยะได้สับเพร่าขนาดนี้ คราวหลังฉันจะห่อถุงให้ดี ไม่ให้เศษแก้วไปบาดคนอื่นอีก
ดีแล้วล่ะที่คุณเข้าใจ
มา ฉันจะพาคุณไปหาหมอ
ขอบคุณคุณมาก เออ